อี พี สิบเอ็ด บทสรุป จาก Audio Book หนังสือเสียงบารมีธรรมของโพธิสัตว์ก่อนเป็นพระพุทธเจ้า หลังจากที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมไตรโลกนาถ ได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏทุกข์อยู่ในสังสารวัฏวัฏสงสาร มาอย่างยาวนานถึงห้าร้อยชาติ และ สิบชาติสุดท้าย ที่ได้เกิดเป็นพระโพธิสัตว์ และหลังจากที่พระโพธิสัตว์ ได้ตั้งความปรารถนาไว้ ว่าขอให้ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญบารมีทั้งสิบประการ และในสิบชาติสุดท้าย หลังจากนั้น ในชาติสุดท้ายที่ได้เกิดเป็นพระเวสสันดร หลังจากละสังขารไปแล้ว ก็ได้ไปจุติในสวรรค์ชั้นดุสิต ชื่อว่าดุสิตเทวโลก ถือว่าเป็นสวรรค์ชั้นที่สี่ ซึ่งนามว่าท้าวสันดุสิตเทว ท้าวสันดุสิตเทวโลก หรือสันดุสิตเทพบุตร จากนั้น ก็ได้อยู่ใน ชั้นดุสิต เทวโลก มาอย่างต่อเนื่อง จนเมื่อครั้งหนึ่ง เมื่อได้หมดอายุขัยลง ก็ทำให้เทวดาและเทพธิดา หมื่นจักรวาลจึงมาประชุมรวมกันและได้ทูลอาราธนา ให้มา จุติยังมนุษย์โลกเพื่อรอการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ท้าวสันดุสิตเทวราช หรือสันดุสิตเทพบุตรนั้นพระโพธิสัตว์ ก่อนที่จะมาจุติยังโลกมนุษย์ พระโพธิสัตว์ก็ได้ทรงพิจารณาดูความเหมาะสมห้าเรื่องด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง เวลาหรือการเวลา สอง ทวีป สาม ประเทศ สี่ ตระกูล และ ห้า พระมารดา เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ตรวจดูความพิจารณาทรงพิจารณาดูความเหมาะควรแล้ว ดังนั้นพระโพธิสัตว์ก็ได้อาราธนาเหล่าเทวดาและ เทพธิดาทั้งหลายได้จุติมาลงในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา ซึ่งเป็นพระมเหสีเอกของพระเจ้าสุโธทนะ และ ได้ อยู่ณ เมืองกรุงกบิลพัสดุ์ ณชมพูทวีปในวันอาสาฬหปูรณมีวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดหรือวันเพ็ญเดือนแปด และหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็เป็นไปตามพุทธประวัติ ที่เราได้เรียนรู้กันได้ศึกษากันว่า ในนามชื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งเป็นประสูติอยู่ในราชวงศ์แห่งสักยะ คือเจ้าชายสิทธัตถะโคตมะ อยู่ณกรุงกบิลพัส ก็จะถูกเลี้ยงดูปูเสือดูแลอย่างดี อยู่ในเสวตฉัตรอย่างดี โดยพระเจ้าสุทโธทนะก็ได้ทรงรักแล้วก็ห่วงใยต่อเจ้าชายสิทธัตถะมาก ไม่ให้รู้จักการเกิดแก่เจ็บตาย ดูแลอย่างดีอยู่ในพระราชวัง จนล่วงเลยมา จนทำให้เจ้าชายสิทธัตถะได้เห็นความจริงของการเกิดแก่เจ็บตาย และทรงเห็นความไม่เที่ยง เจ้าชายสิทธัตถะจึงก็ได้ออกจากพระราชวัง โดยมีม้ากันทกะ ม้าคู่ใจของพระองค์ได้ออกเดินทางไปด้วย พร้อมกับนายชนะ แล้วก็ได้ออกบวช ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยามาถึงหกปี จนวันหนึ่ง พระองค์ก็ได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในที่สุด และก็ได้กลับมายังกรุงกบิลพัส เพื่อมาโปรดพระยุรญาติทั้งหลาย นี่คือเรื่องราวคร่าวๆที่เราได้เคยรู้กันในพุทธประวัติ และก็ได้เผยแผ่พระสัทธรรม เผยแผ่อริยสัจสี่ อริยมรรคมีองค์แปด มหาสติปัฏฐาน มหาสติปัฏฐานสี่ ล่วงเลยมาจนถึงการกึ่งพุทธกาลคือ สองพันห้าร้อย กว่าปี และจะยังดำรงอยู่ถึง ห้าพัน ปี หลังจากหมดศาสนาของพระองค์ ห้าพัน ปี ศาสนาของพระองค์ก็จะดับลงไป กระแสพระรัตนตรัยก็จะหายไป หลังจากนั้นพระเทวทัตก็หมดวิบากกรรม ก็ได้กลับมาเกิด และเพื่อรอบรรลุเป็นพระพุทธเจ้า หรือในนามว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงพูดเอาไว้กล่าวเอาไว้ว่าวันหนึ่งพระเทวทัตจะบรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า และเมื่อหลังจากหมดศาสนาของพระสักยโคตมะไปแล้ว ห้าพัน ปี จะถึงตอนยุคของพระปัจเจกพุทธเจ้า และเมื่อหมดยุคพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว เมื่อถึงกาลนั้นแหละ จะเป็นของพระโพธิสัตว์องค์ใหม่ เพื่อรอการมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ในพุทธันดรที่ ยี่สิบเก้า ในนามว่าพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตร ฉะนั้นในการกึ่งหากเราไปพบเห็นหรือพบเจอใครแล้วอ้างตัวว่าเป็นพระศรีอริยเมตไตร จงอย่าหลงเชื่อ จงอย่า หลงเชื่อ จงใช้สติปัญญาพิจารณาพินิจพิจารณาให้ดีอย่างถี่ถ้วน ศาสนาของพระองค์ยังไม่หมด เพราะฉะนั้น เราต้องรอให้ศาสนาของพระสักยะโคตมะหมดก่อน ห้าพัน ปีไปก่อน เส้นทางของพระพุทธเจ้า เส้นทางของศาสนา ศาสนาพระพุทธเจ้าจะไม่มีการทับลายกัน ต้องรอให้หมด ห้าพัน ปี แล้วจึงจะเกิดพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ตามลำดับตามไทม์ไลน์ที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่ หมด ห้าพัน ปี ต้องเป็นยุคของพระปัจเจก หมดยุคพระปัจเจกถึงจะเป็นของพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ฉะนั้นจงอย่าหลงเชื่อว่าการนี้จะมีพระศรีอริยเมตไตรมาเกิดยังไม่มี ฉะนั้น เป็นไปตามลำดับ วันนี้เพื่อความไม่ประมาท พระสัทธรรมยังดำรงอยู่ ธรรมจักรยังหมุนอยู่ กระแสพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้า ที่ยังมีพุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมียังอยู่ จงใช้โอกาสนี้ บำเพ็ญ ศีลบารมี บำเพ็ญ สมาธิ และ เจริญวิปัสสนา เพื่อ ทำถึงที่สุดแห่งทุกข์ ทำมหาสติปัฏฐานสี่อยู่เนืองๆ แล้วเราจะได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็น เราจะได้ ตื่นรู้ รู้ตื่นเบิกบาน และพ้นจาก ภัยจากวัฏทุกข์นี้ให้มากขึ้น ขอขอบคุณ ผู้ชมผู้ฟังทุกคน ที่ได้ฟังมาตั้งแต่ บารมีธรรมของโพธิสัตว์ก่อนเป็นพระพุทธเจ้า อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี สิบ และ อี พี สิบเอ็ด บทสรุปนี้ ขอขอบคุณทุกการฟัง ขอขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนช่องและผู้ติดตามทั้งหลาย ขอขอบคุณ จากใจจริงครับ และเรื่องราวดีๆนี้ จะยังคงแบ่งปันกันต่อไปนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รับเรื่องราวดีๆที่เป็นความดีและความดีงาม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
จากวันนั้นฉันเดินทางมาไกล สุดไกลด้วยดวงจิตมั่นคง แล้วก็ถึงวันนี้วันที่ยืดอกทรนง ได้ครองคว้าดาวดังฝัน นาทีนี้ลืมสิ้นความเหนื่อยอ่อน รุ่มร้อนก็เย็นรื่นลงพลัน ภูมิใจในจุดนี้ เหลือที่เอ่ยคำจำนั้น สุขสันต์ฉันได้ชมชื่นดาวหากวันนั้นฉันยอมพ่ายแพ้ ท้อแท้ต่อหนทางอันเหยียดยาวคงไม่มีวันนี้ในดวงดาวคงเหน็บหนาวเศร้าอยู่เดียวดายณวันนี้ในดวงดาวยิ่งใหญ่ สุขใส สวยเพลิดเจิดประกาย ฉันพร้อมด้วยศักดิ์ศรี พร้อมที่ก้าวเดินไปไกล ต่อไปฉันจะไม่หยุดยั้ง หากวันนั้นฉันยอมพ่ายแพ้ ท้อแท้ต่อหนทางอันเหยียดยาวคงไม่มีวันนี้ในดวงดาวคงเหน็บหนาวเศร้าอยู่เดียวดาย หากวันนั้นฉันยอมพ่ายแพ้ ท้อแท้ต่อหนทางอันเหยียดยาวคงไม่มี วันนี้ในดวงดาวคงเหน็บหนาวเศร้าอยู่เดียวดายณวันนี้ในดวงดาวยิ่งใหญ่ สุขใส สวยเพลิดเจิดประกาย ฉันพร้อมด้วยศักดิ์ศรี พร้อมที่ก้าวเดินไปไกล ต่อไปฉันจะไม่หยุดยั้ง ก้าวไปพร้อมความยิ่งใหญ่ กับ Joy and Coin